ป้าชื่ออำไพโพธิ ชื่อป้าแขก แต่ตลาดที่พวกเขาป้าว่าป้าแขก อายุห้าสิบห้าปี ป้าเป็นแม่ค้าเนี่ยขายของ ที่แผงป้า ข้างหลัง ขายทุกวันไม่หยุดเลยพรุ่งนี้ก็ขาย สามทุ่มถึงบางทีเที่ยงวันน่ะจากนี้ไปจนถึงเที่ยงวัน ทีแรกป้าขายของรอบกินข้าวมันมาเป็นเวลา ที่กำลังได้นะ แล้วก็ทีนี้อัน ป้าเป็นโรคกรดไหลย้อนกับโรคกระเพาะเมื่อก่อนนี้ต้องเข้าเข้าโรงพยาบาล แทบจะทุกอาทิตย์ แล้วพอมาตอนหลังนี้ ไปหาหมอก็จะรำคาญอะยาที่มันเป็นแกลลอนอะแกลลอนห้าลิตรอะที่กลมๆอะ มาอันไปบางทีก็เดือนหนึ่งไปครั้งหนึ่งถ้ายาหมดเอายาหมดบ้านอะ แล้วทีนี้ตอนหลังมามารู้จักไอ้มะโหใหญ่ ไอ้ใหญ่ก็แนะนำกินมะโฮ กินกินมะโฮนี่ตอนเวลาปวด มันมันจะปวดแต่ปวดร้อนตรงกระเพาะนี่นะแล้วมันจะร้อนออกคอนี้กินอย่างก็ไม่ได้ พอรู้สึกว่าปวดท้องปุ๊บก็ กินเข้าปากเลยทีแรกซองเดียวซองเดียวแล้วทีนี้มันไปอยู่ กินเพิ่มขึ้นมาเป็นสองซองทุเรา แล้วก็แป๊บเดียวก็ปวดมาอีกแล้วก็กินไปอีกเพิ่มมาเป็นสามซองแล้วทีนี้ห่าง ตอนช่วงช่วงเจ็บท้องตอนตอนช่วงเที่ยงคืนช่วงอย่างนี้นะ มันจะห่างละมันจะเว้นเว้นวันก็กินทุกวัน ทุกวันเฉพาะปวดพอ พอนานเข้านานเข้ามันก็หายเริ่มหายหายหายไป แล้วพอดีลุงลุงก็ปวดขาปวดเกาเนี่ย ปวดหน้าหนาวนี่ปวดทรมานมากเลยแล้วป้าก็เลยไม่กินแบ่งให้แกกินสองซอง เข้าเข้าตอนหลังมา แกขโมยกิน ดีขึ้นเลยขโมยกิน แต่ป้าแนะนำคนหลายคนบางคนเขาก็ว่ายาชุดนี้มันแพง แล้วป้าว่าแพงเนี่ยเวลาเราไปหาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอะ ค่ารถเรา ค่าไปดูอากาศนี้แพงกว่านี้อีก เราเก็บเงินขายของเก็บเงินได้เป็นหมื่นๆอะแต่ยาแค่นี้ มันสามารถที่จะอันอันเงินหมื่นๆอะมันสามารถจะรักษาตัวเราได้หรอก มันไม่ใช่ยาวิเศษแต่มันรักษาได้หลายโรคแท้ <laughs> ป้าก็เลยอยากแนะนำให้ คนที่มาเคยลองอ่ะมาต้องเชื่อป้าลองเอาไปกินก่อน